สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้มาพบกับช่องพาไปมั่วชาแนลอีกแล้วนะครับวันนี้จะนำพาท่านผู้ชมนะครับไปชมรถสวยๆนะครับที่เจ้าของรถนะครับที่ ได้ขออนุญาตแล้วนะครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับเป็นรถที่สวยมากนะครับรถคันนี้เป็นรถใฝ่ฝันของผมมากนะครับเป็น รุ่น ฮอนด้าดรีม คุรุสภานะครับเดี๋ยวมาถามเจ้าของรถสักนิดนึงนะครับว่าได้มาได้แต่ใดมานะครับแล้วก็ทำอะไรไปบ้างนะครับถึงได้สวยขนาดนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยครับ รถคันนี้ไม่ทราบว่าปีไหนครับเนี่ย
อันนี้ซื้อมาตอน พ่อซื้อมาตอนปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะพ่อเป็นครู นะก็ผ่อนตามรัฐนโยบายของรัฐบาลสมัยนั้น เพื่อให้เรียกอำนวยความสะดวกให้ครูในในถิ่นทุรกันดารนะได้มียานพาหนะใช้ไปไปสอนเด็กๆครับ
อืม อืมแล้วสวยขนาดนี้ไม่ทราบว่าทำไปเยอะไหมครับอาจารย์
อันนี้จริงๆทำไว้นานแล้วนะทำไว้ผมทำไว้ประมาณสี่ห้าปีแล้วแต่เพิ่งรู้สึกว่าเพิ่งจะมาดังนะแล้วก็มีคนมามามาขอถ่ายก็ ก็ อันนี้มันจะเป็นอ่าสเปคที่เป็นแบบ Made in Japan นะมันจะมันจะพิเศษกว่ากว่ารุ่นอื่นๆนะครับก็เลยทำให้
อืม อ่า
อ่าบางทีอะไหล่อาจจะแพงไปบ้างมันในบางในบางตัวนะแต่ก็พยายามรักษาไว้แล้วก็หายากหายาก
เครื่องยังเป็นไงครับอาจารย์เครื่องนี่เป็นเครื่องเดิมๆอยู่ไหมครับอาจารย์
เครื่องเดิมนะเครื่องเดิมจากด่านแต่ขบูก็เดิม
อืม
ขบูก็เดิมเดิมหมดเลยเน้นเดิม เน้นเดิมเลยลูกสูบก็
อืม
standard นะไม่ไม่มีการเปลี่ยนเพราะว่าเท่าที่ผ่านการใช้งานมาเท่าที่แกดูเปลี่ยนเปลี่ยนไปกินเขาคราวที่แล้วก็รู้สึกว่า
อืม
ยังยังไม่ไม่จำเป็นต้อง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 ซ่อมมันนะยังยังดีอยู่เครื่องยังเงียบเงียบกริบเลย
อืม อ๋อชุดสีนี่เดิมไหมครับชุดสี
ชุดสีนี่ทำสีใหม่ไปแล้ว
อ๋อทำสีใหม่
นะทำทำสีใหม่แล้วแต่มันอาจจะเก่าหน่อยเพราะว่ามันหลายปีแล้วปีห้าปีแล้วมั้ง
อืม ต้องบอกว่าสวยมากเลยนะครับอ่าระบบไฟนี่อาจารย์เดินใหม่หมดเลยไหมครับเนี่ย
อ่านี่ติดทุกจุดครับติดทุกจุดนี่ไฟเลี้ยวติดทุกจุด
อืม
เนี่ย
ไฟเกียร์นี่ติดทุกจุด
เกียร์
ไมค์ขึ้นไหมครับอาจารย์
ไม่ขึ้นครับอันนี้เป็นเป็นเป็นเกียร์เกียร์ว่างกับเกียร์เกียร์สุดท้าย
อืม
เนี่ยก็จะเป็น top เกียร์นะพอเปลี่ยนปุ๊บก็จะเป็น อ่าเกียร์ว่าง
อื
อ่าแล้วก็ไฟหน้าไฟหน้าจะเป็นลักษณะเป็นเป็นแยกนะแยกไฟหรี่
ม ครับ
ไฟหรี่กับไฟหน้าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะติดให้ดู อันนี้ไฟหรี่
อ๋อมีไฟหรี่
อ่าอันนี้ไฟหน้า
อืมแยกกัน
ไฟสูงไฟต่ำ
โอ้โห สมบูรณ์มาก
อ่า
ไฟหลัง
ไฟเตือนก็จะขึ้นอยู่เตือนไฟสูง
อื
นะเตือนไฟสูงก็จะขึ้นอยู่
ม
นะ
อืม
แล้วก็ไฟท้ายก็ ไฟหลีนี่เป็นไฟหลี ไฟหลีแล้วก็ไฟเบรก
อืมครบ
ครบครับ
นะครับ
ทะเบียนเต็ม
อ่าล้อนี่เป็นล้อของอะไรนะครับอาจารย์
อันนี้เป็น ดี ดี เจ แปด
ดีดีเจแปนตัวตอกเลยไหมครับเนี่ย
อ่าตัวต่อเลยก็เห็นเขาว่าวัยรุ่นคิดกัน แต่นี้ผมใส่นานแล้วนะใส่มานานแล้ว
อ๋อ นี่กำลังฮิตเลยครับช่วงนี้โอ้
ใส่มานานแล้ว อ่าแล้วก็ยางยางนี่เป็นไอสียางแท้นะลายเดิมลายเม็ดข้าวโพด
อืม ก็บอกว่าเน้นเดิมใช่ไหมครับเนี่ย
ปีสองพันยี่สิบเลยนะยาง
<laughs> เน้นเดิมเลยใช่ไหมครับเนี่ยอาจารย์
เดิมเดิมอันนี้อันนี้ก็เดิม
เดิมทุกอย่างระบบเบรกใช้ได้หมด
ได้หมดครับเกียร์ได้หมดอันนี้ก็จะเป็นอย่างเงี้ยฝากันไฟเดียวเขียนไปเลย
อืม
Made in Japan
อืม Made in Japan ขออนุญาตฟังเสียงเครื่องสักนิดนึงไหมครับอาจารย์
ได้ได้
เดี๋ยวท่านผู้ชมฟังเสียงนะครับ ฟังใกล้ๆเลยนะครับ โอ้เงียบมากครับท่านผู้ชม โอ้ สุดยอดจริงๆนะครับคันนี้นะครับดีกับ ฮอนด้าดรีม คุรุสภานะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับกับเจ้าของนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์มากครับที่ให้ช่องพาไปมั่วชาแนล ได้ ชมรถคันนี้นะครับต้องขอขอบคุณมาก
ยางก็ลายตรงเดิม
โอ้โหยาง
เดิมสนิท ไอ อาร์ ซี นะสองพันยี่สิบแท้ ไม่มี ไม่มีของนี่ตะกร้าก็ตะกร้ายังแท้นะนี่ตะกร้าแท้ยังไม่ได้แกะนี่เฉย มันเป็นตะกร้าฮอนด้าแท้
อืมสติกเกอร์ ก็โอเคเลยนะครับทุกอย่างโอเคครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์มากขอบคุณครับสวัสดีครับ